สวัสดีครับ พบกับห้องสื่อการสอน by ครูเบนซ์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนประวัติศาสตร์นะครับ ท้องถิ่นของเราของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า by ครูเอกพงศ์ ไม่ช้านะครับ เราเข้าสู่บทเรียนบทที่หนึ่งกันเลยนะครับ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยนะครับ เราจะรู้จักและคุ้นชื่อกันดีอยู่แล้วนะครับ ทุกคนทุกบ้านหรือว่าทุกประเทศ ทุกจังหวัดเนี่ยเขามีประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเขาอยู่แล้วนะครับ มีประวัติความเป็นมาแตกต่างกันไปนะครับ แม้แต่โรงเรียนวัดห้วยบงเองก็มีประวัตินะครับ การก่อตั้งก็ดีนะครับ หรือแม้แต่วัดห้วยบงก็ดีนะครับ ก็จะมีเรื่องของประวัติเป็นของตนเองนะครับ ในบทที่หนึ่งนะครับ เราจะมาทำความรู้จักนะครับ การสืบค้นความเป็นมาของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเรานะครับ ถามว่าประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ เราสามารถหาหลักฐานนะครับ จากไหนได้บ้าง ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ สามารถหาจากหลักฐาน ได้จากนะครับ คนในท้องถิ่นก็ดีนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ หรือหลักฐานที่ปรากฏหลงเหลืออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่องรอยคูน้ำก็ดี หรือจะเป็นในร่องรอยของ หม้อเก่าหม้อดิน ปั้น เป็นต้นนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ เราสามารถสืบค้นหลักฐานนะครับ ได้จากประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ ในดินแดนต่างๆที่เราอยู่ใน เราอยู่อาศัยนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ มีความหลากหลายนะครับ และเกิดจากนะครับช่วงเวลานะครับทำให้เราได้เรียนรู้ในในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ทำให้เรานะครับรู้จักประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นเรานะครับ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับทำให้เราเนี่ยรู้จักเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เช่น สมมุติว่า โรงเรียนวัดห้วยบงนะครับ มีประวัติการก่อตั้งมา เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว นะครับ มีการก่อสร้างอาคารประถม เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเป็นต้นนะครับ อันนี้คือเราจะสามารถรู้เหตุการณ์ต่างๆได้นะครับ หรือแม้แต่รู้ ในช่วงเวลาการเกิดเหตุการณ์ต่างๆได้นะครับ มาดูต่อไปเลยนะครับ อันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเรานะครับ แต่ละพื้นที่แต่ละ จังหวัดนะครับ จะมีประวัติศาสตร์ท้องถิ่นภายในตัวของของมันอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นนะครับ ที่เราเห็นในภาพนะครับ เป็นรูปเจดีย์นะครับ เป็นลักษณะของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในพื้นที่นั้นๆนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะมีหลงเหลืออยู่ภายในวัดนะครับ ภาพตรงกลางที่เราเห็นเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่น อีกรูปแบบหนึ่งคือเป็นลักษณะของการแต่งกายของผู้คนนะครับ ใน ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วอีกภาพสุดท้ายเลยครับ ภาพที่อยู่ทางขวามือคือประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของจังหวัดสกลนคร เราสังเกตเห็นอะไรบ้างครับ อ่าสังเกตเห็นวิถีชีวิตนะครับสังเกตเห็นการแต่งกายนะครับสังเกตเห็นผู้คนที่อาศัยอยู่ณบริเวณประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนั้นๆนะครับจะทำให้เราทราบประวัติความเป็นมาของเหล่าบรรพบุรุษของเรานั่นเองนะครับ มาดูนะครับหัวข้อต่อไปเลยนะครับ ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับเราสามารถพบหลักฐานได้หลายรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกที่เราจะพูดถึงในเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับเราจะพูดถึงประวัติศาสตร์ที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นโบราณวัตถุนะครับโบราณสถานนะครับ ถามว่าสองตัวเนี้ย วัตถุกับโบราณสถานเนี่ยมันแตกต่างกันไหมครับ แตกต่างนะครับถ้าเป็นโบราณวัตถุมันเป็นสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้นะครับมองเห็นสามารถจับต้องได้ แต่ถ้าเป็นโบราณสถานเราไม่สามารถ ยกหรือเคลื่อนย้ายได้นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ในชุมชนในพื้นที่ต่างๆนะครับจะมีเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตนเองนะครับเช่น มาดูเรื่องของโบราณวัตถุนะครับเช่นอะไรครับ เช่นเครื่องปั้นดินเผา มีอะไรครับ มีลูกปัดและเครื่องประดับต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับ ถ้าเป็นโบราณสถานส่วนใหญ่เราจะจะเจอเป็นอะไรครับ จะเจอเป็น เจดีย์เก่านะครับเป็นวัดเก่าเป็นต้นนะครับหรือเป็นสถูปเก่าๆที่อยู่ภายในวัดนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของ โบราณสถานโบราณสถานคือสิ่งที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้แต่โบราณวัตถุเป็นสิ่งที่สามารถเคลื่อนย้ายได้นั่นเองนะครับเราต่อกันเลยนะครับ ไปดูในเรื่องของหลักฐานที่เป็นประเภทของเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ เป็นประเภทของเครื่องมือเครื่องใช้ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์เรานะครับ ส่วนใหญ่คนจะนำมาใช้ในการ ดำเนินชีวิตหรือเป็นวิถีชีวิตเราเห็นภาพแรกเราเห็นอะไรครับภาพแรกที่อยู่ทางซ้ายมือเหมือนกระต่ายไหม อ่ามันเป็นกระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ ภาพที่สองเป็นเหมือนอะไรครับ อ่าเครื่องบดยานะครับเป็นลักษณะเหมือนเครื่องบดยา อ่าภาพที่สาม เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงในสมัยก่อนนะครับและภาพสุดท้ายนะครับเป็นเครื่องโม่อ่าในคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาจะโม่แป้งนะครับเขาต้องเอาเอาข้าวนะครับมาหยอดใส่ในรูแล้วทำการนะครับ โม่หรือทำการบดนะครับเพื่อให้ละเอียดนะครับแล้วนำไปทำแป้งต่อไปนั่นเองนะครับมาดูกันต่อไปเลย นะครับ ต่อไปเป็นหลักฐานที่เป็นรูปภาพ ถามว่ารูปภาพสามารถบอกอะไรเรา หลายอย่างได้ไหม ได้นะครับ จากภาพที่เราเห็นตอนนี้ เป็นภาพขาวดำ เราสันนิษฐานได้ไหมว่าเป็นอ่าเป็นภาพที่อยู่ในอดีตนานมาแล้ว อ่านะครับ แล้วเราเห็นอะไรอีกครับ เห็นผู้คนนะครับ เห็นผู้คนที่ดำรงชีวิต นะเหมือนลักษณะเหมือนอยู่ในเมืองไหมอ่าเหมือนอยู่ในเมือง เห็นอะไรครับ เห็นการแต่งกายนะครับ การแต่งกายเป็นลักษณะแบบไหนครับ การแต่งกายของคนในสมัยก่อน ก็ผู้ชายก็จะไม่ สวมเสื้อนะครับ เห็นวิถีชีวิต นะครับ เขากำลังทำอะไรครับ ทำงานจับจ่ายใช้สอยหรือ ทำกิจวัตรประจำวันของเขา สามารถบอกเหตุการณ์ได้ไหม ภาพนี้บอกได้นะครับว่ามันอยู่ในห้วงเวลาไหนนะครับ จากภาพที่เราเห็นจะมีเสาไฟด้วย นั่นแสดงว่าไฟฟ้านะครับเริ่มที่จะเข้าสู่ประเทศไทยแล้ว เรามาดูสไลด์ต่อไปกันเลย หลักฐานที่เป็นสถานที่โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับในประเทศไทยของเราเนี่ย มีหลักฐานต่างๆเกิดขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ในอยู่ในวัดนะครับหรืออยู่ใน อุทยานแห่งชาติหรืออยู่จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติที่เป็นทางประวัติศาสตร์อนุสาวรีย์เป็นต้นนะครับสถานที่เหล่านี้ถือว่าเป็น สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับ ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นนั้นๆนะครับจากภาพที่เราเห็น คือวัดไผ่ล้อมนะครับเป็นสถานที่สำคัญที่อยู่ในตำบลทุกหัวทุ่งนะครับอำเภอรองจังหวัดแพร่นั่นเองนะครับตั้งอยู่ในจังหวัดแพร่ซึ่งจังหวัดแพร่อยู่ในภาคอะไรครับ ภาคเหนือนะครับเราก็จะได้เห็นลักษณะของ รูปแบบสถาปัตยกรรมของอทางภาคเหนือนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูที่สไลด์ต่อไปกันเลย สไลด์ต่อไปนะครับพูดถึงเรื่องของ หลักฐานที่เป็นตัวอักษรนะครับหลักฐานที่เป็นตัวอักษรเนี่ยแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่มีการเขียนเหมือนกันไหมครับ ไม่เหมือนแน่นอนเพราะว่าการใช้ภาษาหรือคำพูดการใช้คำของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันอย่างเช่นภาคเหนือก็จะ อู้คำเมืองนะครับพูดเป็นภาษาเหนือแต่ถ้าภาคอีสานก็จะ เป็นการเว้าลาวนะครับเป็นการเว้าลาวภาคใต้ก็เป็นไงครับเป็นการแล่งใต้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นลักษณะของภาษาหรือตัวอักษรแต่ละท้องถิ่นถามว่าเราจะเห็นได้จากอะไรครับหลักฐานพวกนี้ เห็นได้จากการจารึกนะครับไว้ในที่ต่างๆนะครับของสถานที่นั้นๆจารึกเรื่องของท้องถิ่นของตนเองบันทึกเรื่องของประชากรก็ดีบันทึกเรื่องของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ดีอ่าและอีกรูปแบบหนึ่งตัวอักษรนะครับจะมีการเขียนขึ้นมาทีหลัง เป็นการแต่งมาแต่งขึ้นมาทีหลังเพื่อนะครับให้เราทราบถึงเรื่องราวในอดีตเช่น ผู้ใหญ่บ้าน บ้านห้วยบงจัดทำประวัติ ประวัติความเป็นมาของบ้านห้วยบงอันนี้คือการจัดทำหรือตีพิมพ์ตัวอักษรขึ้นมาทีหลังเป็นต้นแต่เพื่อให้เราได้ทราบประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นของเรานั่นเองนะครับ ถ้าแต่ละท้องถิ่นนะครับไม่มีประวัติศาสตร์นะครับนั่นแสดงว่าอะไรครับ นั่นแสดงว่าเรานะครับเป็นคนไม่มีเรื่องของที่มาแหล่งที่มาของบรรพบุรุษเรา แต่นะครับทุกคนในแผ่นดินไทยนี้หรือทุกคนในโลกมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาเหมือนกันทุกคนและมี บรรพบุรุษนะครับสืบต่อกันมาทุกคนนะครับมาดูเรื่องต่อไปนะครับ หลักฐานที่เป็นเรื่องเล่าหรือตำนานนะครับหลักฐานที่เป็นเรื่องเล่าหรือตำนานเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยแต่ละพื้นที่ก็มีตำนานหรือเรื่องเล่าแตกต่างกันไปซึ่ง มีอาจจะมีเค้าโครงมาจากเรื่องจริงก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่มีเค้าโครงเกี่ยวกับ เรื่องนั้นจริงๆเลยก็ได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องของเรื่องเรื่องเล่าและเรื่องของตำนานนะครับอย่างเช่น ตำนานพญากงพญาพานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเจดีย์พระปฐมเจดีย์ในจังหวัดนครปฐมหรือตำนานที่เกี่ยวกับการสร้างวัดพนัญเชิงจังหวัดอยุธยาหรือตำนานกล่องข้าวน้อยฆ่าแม่ที่อยู่ในจังหวัดสกลนครเป็นต้นอันนี้คือเป็นลักษณะของตำนานและเรื่องเล่าอาจจะเป็นจริงบางส่วนหรืออาจจะไม่เป็นจริงเลยตามแต่คนในพื้นที่จะมีการแต่งขึ้นมานั่นเองนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเราวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในส่วนของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ ทุกคนนะครับมีประวัติศาสตร์แม้แต่ตัว คุณครูเองนะครับเกิดมาแล้วก็มีประวัติศาสตร์เหมือนกันว่าเราเกิดเมื่อวันที่เท่าไหร่ อายุเท่านี้เราทำอะไรอายุเท่านี้เราทำอะไรถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกัน วันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นแล้วหวังว่านะครับนักเรียนคงจะนำไปประยุกต์ใช้ ในการสืบค้นหาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหาประวัติท้องถิ่นความเป็นมาของท้องถิ่นของตนเองนะครับวันนี้ครูก็ขอจบการนะครับบรรยายเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ